นี้ผมจะมาหนึ่งหนึ่งกับ ชื่ออะไรวะ เรา
PP63 ครับ
ตามนั้นนะครับ
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ PP63
มาดูนะครับว่าใครจะชนะ อูคองมาน้อง
อะไรวะ อะไรวะ อะไรคุณาก่อนเมื่อกี้
แล้วผมเลือกใช้เป็นเซตไอเทมนี้นะครับ
เมื่อกี้อะไรนะ อะไรอาจารย์อาจารย์พูดว่าอะไรคุณากร
เสียงเข้าไมค์เต็มๆเลย เออ
จริงครับเสียงเข้าไมค์เต็มๆเลยครับ คือแบบว่า
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
สอบ
เดี๋ยววูคองเจอผมเหลี่ยมก่อนเลย
ก็มาดิครับ
เดี๋ยวผมหยิบฮายาเตะมาลำ
พ่อมึง สวัสดีคนดูนะครับ ถึงจะไม่มีใครมาดูก็เถอะ ต้องจัด อุ้ย frame rate ตกว่ะ เหลือสี่สี่เก้า ถุงมือก่อนเลยอย่างแรก
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที
เจอกู เจอกู เจอกู
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อุ้ยเดี๋ยวผมติดเคลียร์ดิ
เออ เอ้ยเฮียแม่งดวงแม่งดีว่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยแต่ผมติดคีย์ไงแล้วผมติดคีย์ก่อนแค่นั้นเอง
แค่แค่นั้นแหละ
ใช่ใช่แค่นั้นแหละ
แค่แค่นั้นแหละ ก็เดี๋ยวรู้ว่าตัวสองอะน้อง ไม่ใช่ frame rate เหลือสี่สิบ สี่แล้วดิประเด็น ยังไงดีครับ ยังไงดีครับ เอาว่าเอาว่า เชี่ยเขาตึงว่ะเขาตึงว่ะไอ้สัส ตึงว่ะ เขาตึงว่ะ
เกียร์เขาหายไปแล้ว
ดีตึงอ่ะทำอะไรได้ ยึดแม่ แม่งเขาเอาเรื่องอย่างวะ ทำไมเขาเอาเรื่องอย่างวะวันเนี้ย แล้วกูไม่ชี้แล้วเขาชี้ไอ้สัส เฮ้ยปั้น โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาตึงว่ะ
ให้ผมเลยทำผมเลยพี่พี่ทำผมเลยพี่พี่ทำผมเลยพี่ ไม่ไม่โดนด้วยแย่ละแย่ละ ไปละจ้า
ไปให้จริง ไปให้จริง
ไปจริงดิ อยู่ทำไม
ตังค์แม่งนำกูพันเลยสัส โอ้ย ยากละยากละ
ไม่ถึง ฟาดไม่โดนด้วยประเด็น
เฮ้ยพี่ชายมีอะไรคุยกันสิพี่ พี่ เฮ้ยมีอะไรคุยกันนี่โอ้ย
ผมไม่คีด้วย
โอเค ยากหน่อยน้องยากหน่อย
อัตราคีผมหายหมดเลยด้วย
ยากหน่อยน้อง ของพี่อะ
ชื่ออัตราคีหายหมดเลยชื่อ โอ้โหแล้วก็ออกเกาะอะไร ขึ้นเกาะแล้ว
ดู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 ความหน่วงดิ ของของมึงหกสิบ frame rate วะ
frame rate อะ
อืม
ไม่ได้ตั้งค่ามาดิ
มัน ชื่อแม่งแรงกว่ากู
ย ทำไมมันดูปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย
ไม่รู้มันบังกล้องวะ
มันไม่น่า
พวกผมน่ารักจะตายใช่ไหมครับชื่อ เขาเห็นผมเขาเห็นผม โอ้โห โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ ออกงั้นเลยเหรอ คุณจะออกของอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ คือประเด็นคือผมตีไม่เข้าไงตอนเนี้ย
คือตอนนี้ผมมาผมมาจัด
เขาเกิดจัดอะตอนเนี้ย
โอ้ยคุณนะรวยกับผมอีกตังค์คุณเนี่ย
เขาออกเกาะสะท้อนมาใส่ผมอ่ะ แบบนี้ผมจะทำไงล่ะเนี่ย ร้อนอ่ะ
อุ้ยใครเมสเซจมา
อยู่ดีๆเพื่อนๆของเราก็เสียงดังนะไม่รู้สน
<laughs>
เฮ้ย
ร้อย
เอาผมจบเลยนะครับ ผมจบเลยนะครับ
จบเลยจบเลยจบเลย
โอ้โห นี่เขาวัดกันที่ late game เนี่ยวัยรุ่น
อืม
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปสั้นๆ แปดนาที ขอบคุณที่ติดตามดูนะครับ